โดยเมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำโอเชียนเวิลด์มณฑลซานซี ประเทศจีน เกิดอุบัติเหตุน่าตกใจขึ้นระหว่างการแสดงโชว์ของนางเงือกสาวเมื่ออยู่ๆนักแสดงสาวรายหนึ่งเกิดเป็นลมหน้ามืดจนจมลงใต้น้ำต่อหน้าต่อตานักท่องเที่ยวจำนวนมากที่กำลังรับชมการแสดงจากคลิปวิดีโอที่ทางนักท่องเที่ยวบันทึกเอาไว้ได้ แสดงให้เห็นว่าในขณะที่นักแสดงนางเงือกสาวกำลังโชว์อยู่นั้นอยู่ๆเธอก็เกิดสูญเสียการเคลื่อนไหวอยู่ที่ใต้น้ำลักษณะตัวงอและมีอาการเกร็งตรงบริเวณช่วงท้อง ด้านนักท่องเที่ยวสังเกตเห็นท่าทีผิดปกติของนางเงือกสาว ตอนแรกยังไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น มีการพูดคุยถกเถียงกันว่าเป็นบทบาทการแสดงหรือเป็นอุบัติเหตุจริง ในช่วงเวลาบีบหัวใจนั้น หลายคนต่างรู้สึกเป็นกังวลไปตามกัน เนื่องจากนางเงือกเริ่มมีอาการไม่สู้ดีจนกระทั่ง ในที่สุดมีเจ้าหน้าที่รายหนึ่งกระโดดลงมาช่วยเหลือ โดยสาเหตุนี้นักแสดงหญิงรายดังกล่าวเกิดเป็นลมในน้ำเนื่องจากสภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ โดยขณะนี้อาการของเธอพ้นขีดอันตรายแล้ว แต่ยังคงต้องรักษาตัวในห้อง ICU นั่นเองค่ะ